วันนี้ครับผมเรามีของฟรีมาเพราะของฟรีมักจะดีเสมอครับ
BorntoDev
สวัสดีครับอยู่กับผมเปรม BorntoDev ครับ
สวัสดีครับ และอยู่กับผมไกด์ BorntoDev ครับ
วันนี้ครับผมเราจะมีของฟรีของดีของเจ๋งเจ๋งจริงไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวจบเลยอย่างนี้วันนี้ครับผมเรามีของฟรีมาเพราะของฟรีมักจะดีเสมอครับ
แน่นอนคนชอบอยู่แล้วฮะ
ครับผม ของฟรีในที่นี้ก็คือคอร์สเรียน JavaScript ออนไลน์ภาษาไทยนั่นเองครับ
โอ้โห
เป็นไง
มันเหมือนกับ Java ไหมฮะ
ไม่เหมือนครับหลายคนเนี่ยคงสงสัยว่า Java เอ้ยพี่ผมเรียน Java ว่ะปีหนึ่งเนี่ยผมเรียนคอร์สนี้ได้ไหมมันคนละภาษากันนะเว้ย
คนละภาษากันแค่ชื่อคล้ายกัน
ใช่ครับคล้ายๆพรกับพรครับ
แต่พรถามก็มีพรนะ ขอพรเออช่างมันเถอะ
<laughs> โดยครับผมคอร์สเรียนนี้เนี่ยอยู่ในโครงการ Open Access Academy ของ BorntoDev นั่นเองครับ
แล้ว Open Access Academy คืออะไรฮะ
Open Access Academy ใช่ไหมครับก็คือ Academy ที่แบบเปิดครับ
แบบเปิดก็คือให้คนอื่นเข้ามาเรียนได้ฟรีพามพาม
ใช่ครับผมแบบเปิดก็คือแบบให้คนทั่วๆไปเนี่ยใครก็ได้เนาะเข้ามาเรียนกันได้ฟรีเลยโดยในคอร์สนี้นะฮะมีทั้งหมดกี่ตอนวะ30 ตอนหลักเลยก็คือ
เอาใหม่โดยคอนนี้ก็ได้โดยคอนนี้ก็ได้
เอาไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละดิบๆเด็กชอบ
<laughs> โอเค
ซึ่ง30ตอนหลักเนี่ยมีทั้งแบบฝึกหัดมี quiz มีอะไรให้ลองทำด้วยนะฮะทำเสร็จปุ๊บมีใบ
อ่า
cer ให้ด้วย
บ้า
ว่า
certificate นี้จากไหนฮะ
จากเราเนี่ยแหละครับ
จาก BorntoDev ไหมฮะโอเค
จาก Born to Dev เนี่ยแหละครับเอาไปใส่พอร์ตใส่แฟ้มอะไรกันได้เนาะก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวโครงการ Open Access Academy เนี่ยไม่ได้มีแค่คอร์สเดียวยังมาอีกเพียบเลยครับ
อ่า มีอีกหลายคอร์สเลย
คอร์สอะไรนะของคุณน่ะขายของสักหน่อย
มี Command Prompt ครับ แล้วก็ใครอยากเขียน iOS เนี่ยมี Basic iOS Development อยู่ด้วยฮะอ๋อ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ Swift UI ด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองเขียน Swift เนี่ยแบบมีเครื่อง Mac อยู่แล้วอยากจะมาเขียน iOS คอร์สนี้ตอบโจทย์เลยใช่ไหมครับ
ฟรี
ใช่ครับ
จ้างมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มนะ <laughs> โดยถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะเข้าไปฟรีครับลงทะเบียนกันได้เลยครับสำหรับถ้าเกิดว่าใครชอบถูกใจคอร์สนี้ไงเนี่ยไม่เรียนหรือว่าไม่ดูเนี่ยก็กดดองกันไว้ก่อนก็ยังดีนะฮะ
very good <laughs> ครับ ครับ ยังไงเราก็กดดองไว้ฟรีอยู่แล้วครับ
ครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือ BorntoDev ในตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับ
แค่นี้แหละมาโปรโมทกัน
ครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับถ้าเกิดใครอยากจะให้สอนอะไรเพิ่มเติมอีกในโครงการ Open Access เนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยเนาะหรือว่าแจ้งมาในแฟนเพจก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe Channel เราไว้นะครับมีช่องทางหนึ่งคือ Facebook ไปดูกันได้นะข่าวสารอัปเดตทุกวันเลย
โอ้มีบทความดีๆเยอะแยะเลย
เข้าไปดูกันได้อัปเดตความรู้กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน
ครับ
EP หน้าผมสำหรับตอนนี้
See you yes again.
อย่าลืมไปรอน
<laughs>